ถัดมานะครับ ต้อง ตั้งค่าในส่วนของเข้าไปที่เดิมนะครับ System Setting นะครับ ต้องเข้าไปตั้งค่าในส่วนของ Web Access User นะครับ เพื่อที่จะนะครับใช้งาน User ผ่านตัว PC หรือ Laptop นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งนะครับ ก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อผ่านตัวระบบ PC หรือ Laptop ได้นะครับ โดยที่เข้าไปที่ Web Access User Setting นะครับ กด Create ตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ระบบนะครับ ก็คือระบบที่เป็น Type ของ Manager นะครับ กับระบบที่เป็น Type ของ User นะครับ โดยที่ Type ของ User เนี่ย จะใช้ได้เฉพาะหน้าตาของการควบคุมแอร์หน้าจอหลักนะครับ ส่วน Type ของ Manager นะครับ จะสามารถควบคุมในส่วนของการตั้งค่าไม่ว่าจะเป็น Service Setting หรือว่าจะเป็นการตั้งเวลา Schedule ก็ทำได้นะครับ ในส่วนของ Manager การดู History Error ต่างๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราตั้งชื่อนะครับ Username ขออนุญาตตั้งเป็น Admin นะครับ จากนั้น Password นะครับ ผมจะตั้งง่ายๆเป็น 1234 นะครับ กดโอเคนะครับ ยืนยันอีกหนึ่งครั้ง นะครับ จากนั้นนะครับผมเลือกเป็น Type Manager หมายความว่าใน PC หรือ Laptop เนี่ย เราจะปรับแต่งตั้งค่าได้เหมือนตัว ITM จริงเลยนะครับ กดโอเค ก็จะมีนะครับเป็น user name admin นะครับ type เป็น manager นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับหลังจากเราตั้งค่าในส่วนของอินเทอร์เน็ต แล้วก็ Web Access ที่ตัวของ ITM เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาทำการเข้าใช้งานผ่านตัว PC หรือ Laptop นะครับ โดยที่เข้ามาที่หน้าเว็บนะครับ เข้าตัว บาร์นะครับเป็น IP address ของตัว ITM นะครับ ก็คือที่ตั้งไว้เป็น 192.168.1.3 นะครับทำการ enter นะครับ กรณีนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องมีโปรแกรม Adobe Flash Player ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นโปรแกรม Chrome นะครับ สามารถเข้าไปเปิดได้นะครับ โดยการกดอนุญาตตรงนี้ นะครับ จากนั้นก็ refresh อีกรอบหนึ่ง ก็จะเข้าสู่หน้า Login นะครับ โดยที่ตัว User นะครับ แล้วก็ Password ตัวนี้นะครับ จะได้จากการตั้งค่า Web Access ของ ITM ตัวนั้นๆนะครับ โดยที่ผมตั้งไว้นะครับ User เป็น admin นะครับ Password เป็น 1234 นะครับ จากนั้นกด Login ก็จะเข้าสู่หน้าจอการใช้งานของตัว ITM ผ่านตัวแล็ปท็อปนะครับ โดยที่ใช้เมาส์นะครับ เคอร์เซอร์ต่างๆนะครับ ปรับการตั้งค่าได้เหมือนตัว ITM เลยนะครับ สามารถเปิดนะครับ หรือว่าสั่งปิดได้ผ่านตัวนี้เลยนะครับ